วันนี้มากินอะไรมากินอะไรมากินอะไร
โคตรพิเศษอะ เตี๋ยวเย็นตาโฟ
ชามละ ชามละร้อย
ชามละร้อยโคตรพิเศษ
ร้านร้านนี้เคยมาถ่ายรีวิวไปรอบนึงแล้วนะ
เออ
รอบรอบนี้มาอีกรอบหนึ่ง
เออ
อยากมาชิมชามยักษ์ ไม่รู้ว่ากูจะกินหมดไหม
โคตรพอพิเศษรอบนี้ ไปเจอห้องอะไรวะ
ช่วย ช่วยช่วยมาแล้ว
ชุดโง่ไปแล้วแบบ กินไม่หมด
อ่ะลองดู โอ้ เอ็ม จิบจิบ
อะไรนะซิมซิมเออ สบายได้นะคะทุกคน
เออมาลองเดี๋ยวมาลอง
แม่ง นี่มึงมั่นใจแล้วเหรอว่ามึงกินอ่ะ ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นเลยไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้
ทีเดียว
มาเดี๋ยวมาดูตอนท้ายจะกินหมดเปล่า โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ค่ะ ทุกคน ดูมันกินสิคะทุกคนค่ะโอ้โหแม่งดูในชามนะคะดูแม่งจะหมดแล้ว นี่กินหรือว่าแดก <laughs> อือหือ โคตรพิเศษเลยนะคะคือ ชามละหนึ่งร้อยบาท แยกน้ำแยกเส้นให้โหเจ้าของร้านบอกว่าน้องจะกินหมดหรือเปล่ามันตอบหน้าตาเฉยเลยว่าหมด โอ้โห กินแบบไม่สนใจโลกค่ะ <laughs> เป็นไง พอไหม อีกชามไหมล่ะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนค่ะ ไม่เหลือซาก <laughs> กินหมดแล้วเก่งมากเลยโอ้โห กินน้ำก่อน กินน้ำ อือหือ ไม่เหลือเลยนะคะทุกคนค่ะ
อ้าว
อิ่มจังอิ่มจัง
อืม ไม่เหลือครับ ไปฝาก
ของตัวเองก็ไม่เหลือ
มือชามเล็กอ่ะ
อืมทางเยสเซอร์เซอร์
อืม อืมอิ่มมากไปพอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปกันกลับบ้าน